สวัสดีค่ะ ก็เกิดเออคือที่เรื่องของนะคะซึ่ง อันนี้ค่ะ ขับรถเลยค่ะ ขับเลย โอ้ย มันตีลังกา ปังปัง วิ่งไปเลย วิ่ง
Hello, I'm Drake. Please feed me. Roubando my heart. Freaking horror. No. Roubando my heart. Freaking horror. No. Don't use this. It's dangerous.
เกมสุดโปรดหนูก็คือ Roblox นะคะ ซึ่งหนูยังไม่มีหางเลยค่ะ เนี่ยหนูยังไม่มีหางเลยค่ะ พี่เซฟหางไว้ค่ะเนี่ย เห็นไหม เวเลเลเลเกเปชิ มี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 ลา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  I R E E R O U R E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  R R R I E E E I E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  R R U แล้วก็ดังนี้พี่พี่ กดไม่ทัน วายวาย ไปเถอะ นี่หนูเก็บสปริงก่อนนะ สปริง อ้าว เสียระวังอีก เท่าไหร่ ว้าว เอามาจับไหม ตามมันยังไม่ โอ๊ย ได้เงินเยอะอยู่นะ <laughs> ก็ได้เงินเยอะอยู่นะ เงินใครเนี่ยเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้อ่ะ เงินนะ ไล่หนีอยู่พี่พี่ วิ่งอ้อม
แบบนั้นก็เถอะ
นอนทำคลิปอยู่ โอ้ย ชน <laughs> ลบน้อย ชนด้วย
Whoa, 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 whoa,
ได้เงินเยอะมาก
whoa, hey, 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 hey.
โค้กเก่งแค่แล้ว หาได้ดู เล่นแบบอื่น อี อี ซีดีคือเอนูที่แบบเดใจ เกมอะไรเนี่ยลองเล่นดูดิ โอเคเกมเดิม มาตอนไหนเนี่ย
มาตอนนี้แหละ มาตอนดักคือเขียนนั่นแหละ
โอ๊ย
ปั๊บ
โอ๊ย ข้ามได้ไงวะ โอ๊ย โอ้ยเสียงแสบหู เล่นคนเดียว เข้ามาอยู่กันแล้วนะคะ ทำไมมันซ่าๆแปลกๆอ่ะ ตอนนี้พาเจ้าบูไปกินข้าวก่อน โอเค บูจะโตแล้วบูต้องกินอาหารที่ ของดีต่อสุขภาพ <coughs> แม่ครับก็อร่อยอยู่นะแม่ครับ โอเคกินไปกินไป กินเยอะๆนะ โอเคผมอิ่มแล้ว มา มานี่มา แม่ไปอาบน้ำให้ โอ๊ย อาบน้ำก่อน แล้วก็ฟอกสบู่
ทำไมไม่มีการบ้านวันนี้
ถูถู เอาเข้ามาดิ ถูสบู่เหรอ ทำไมสบู่มันเป็นก้อนเหล็กอย่างเงี้ย ถูใหม่ก่อน มันถูอย่างนี้เหรอ ถูอย่างนี้เหรอ โอเค อ่ะ พอละ อาบน้ำแล้วเหรอ โอเค เอายาออกมา เราจะทำฉากนี้ทุกวันนะ มา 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 เราจะหยิบแก้วนะ หนูจะทำฉากนี้ทุกวันนะ
โอ้
ทำไอติมด้วย อะไร อะไรแม่ อะไร
ลุงป้อมเขาล้ม
ไหนลุง
เขาลื่นล้ม
แล้วเขาล้มอะ
โอ้ย โอ้ย ป่านนี้ก็คือยังบ่นอนอยู่บ้านเนาะ จักสิไปเฮ็ดหยัง
ล้มยังไง
โอ้ย
เอ้า
น่ะ เขาล้มเลยเห็นไหมน่ะ โอ้ยเนาะ
เขาเหยียบอยู่ตรงที่เหนียว ทำไมมันลื่นได้ไงอะ
เขาไม่แข็งแรงอยู่เลย เวลาจะลุกจะนั่ง ไอ้คนช่วยพยุงนี่ โอ้ สินอนอยู่บ้านก็บ่นอน
นะ
เราจะสิมาเฮ็ดหยัง น่ะ โอ้ย บางทีละ เฮ็ดได้
แล้วก็ใส่ช่องฟรีซค่ะ โอเคใส่ได้ละ อู้ไปเล่นกัน ไหนมัน ไป เดี๋ยวลูกบอล เดี๋ยวแม่โยนให้นะ ตามพี่ อะไร โอเคเดี๋ยวพี่ปิดไฟเดี๋ยวแม่ปิดไฟแล้วนะนอนอ่ะ นอน เช้าละ ขอประตูนะ เปิดประตู โอ้โทลีน่านี่นา มานี่เร็ว โทลีน่ามันไงบู ใช้แล้วบู แต่บูโตแล้วนะต้องให้น้องกินก่อนโอเค อ่ะ ก็จะเป็นฮอทดอก อร่อยจัง นี่มา ชีสนะ ชีสเน่านี่ ชีสเน่า ไม่อร่อยเลยชีสเน่า ไม่ต้องหลอกกินกินไป โทลีน่ามันค่ะ อิ่มยากโทลีน่า มีอีด้วย โทลีน่า มาอิ่มยังโอเคอิ่มแล้วมาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวให้บูกินก่อน กินของเน่าๆไป เอามาไปช้อปปิ้งก่อนนะ ไม่กลับมาแล้วลูก อ้าวแล้วทูลีน่าอยู่ไหนอะ
กระเจี๊ยบเขียวไม่เกี่ยวอะไรกับ
ไปนอนกันนะ
คนไข้ที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบส่วนใหญ่ ยา แอสไพริน clopidogrel เนี่ย side effect ของทำให้ปวดท้อง
อะไรอะ
ทำไมครับ เพราะมันไปทำให้เมือกที่เคลือบกระเพาะ
อุ้ย ทูลีน่า
อาต้าน
แล้วพ่อ
นอกจากที่มันไปลด เลือด
หนูจะออก
กับเมือก
ไปที่ตอนที่พ่อไม่อยู่
มันยังมี side effect ที่ไปบอกเซลล์
ไม่ใช่พ่อ แต่คือผู้หญิง
ของกระเพาะว่าอย่าสร้างเมือกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กินยาแอสไพริน
ปิดไฟนะ นั้น
เมือกที่เคลือบกระเพาะมันจะลดลงทำให้กรดในกระเพาะของเราเนี่ย
อ้าว ทูลิน
ไปกัดกระเพาะของเราไม่ได้
บูอยู่ไหนบู
แอสไพรินไม่ได้กัดกระเพาะนะ
เอะอะไร
แต่มันแค่ไปลดเมือกเพราะฉะนั้นูสิ่งที่
บ เป็นอะไร
คือ การเมือกไปเคลือบกระเพาะ แน่นอน ที่ดีที่สุดจาก เมือกจากกระเจี๊ยบเขียว เมือกจากกล้วย
บูเห็น
กล้วยน้ำตาล
บูกำลังเห็นอยู่โอเคเอาไว้ตรงนี้
มันจะบวกกับน้ำตาลกล้วยที่ในเทม กล้วยเยอะแต่กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยน้ำตาลมันต่ำมากครับ
อุ้ย กล้องวงจรปิด
ไฟเบอร์สูงมีวิตามินธาตุอาหารสูงมาก
อุ้ยตัวลีน่า
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กินยาต้านเกล็ดเลือด
เฮ้ย
จะทำให้
อยู่ไหนเนี่ย โอ้ ปูเป็นอะไร ต้องการอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปเอง แล้ว ไปก่อน ไปห้องเล่นค่ะ อันนี้หนูมาเล่นคนเดียวนะ เพื่อนชอบกวนตีน โอเค เข้ามาเลย ดูได้ไหม เก็บมาได้แล้ว แล้วก็ไป แม่ ให้ไปไหนอีกอะ ห้ามพูดนะ พูดเบาๆ โอเคไหม
อะไร
พูด แม่มันอ่านว่าอะไรอะ
กลับไปที่ห้องนอน
โอเค ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ๆ อ่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ